เขาไม่มีเงินมาซื้อนะเฮามายืนเบิ่งซื่อ
มายืนเบิ่ง
คากิ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สโพสคนนะจ๊ะมาพบมาพอกับสองสาวเรามะนาวสมคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง อ่า มื้อนี้กะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์รับชมคลิปเป็นกำลังใจในเด้อจ้า ตอนนี้กะ มาเฮ็ด อ่าเตรียม เซาะมะพร้าว แล้วก็เอาน้ำไปต้มไว้ แล้วก็ขูดเอาเนื้อมะพร้าวเด้อพี่น้องนี่ ขูดเอาเนื้อมะพร้าวนะจ๊ะ ไปเฮ็ดขนมเข่ง เพราะว่าจะนายเพิ่นสิพาเฮ็ดขนมเข่งเนาะ ขนมเข่งที่เพิ่นเฮ็ดนี่คือเอาน้ำมะพร้าวผสมกับน้ำตาลน้ำตาลแท้น้ำตาล อ่าน้ำตาลแท้นะพี่น้องน้ำตาลโตนดน้ำตาลแท้เนาะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวแบบเยอะๆเลยจ้า แซ่บๆเนาะขั้นตอนนี้เฮาก็สิพากันมา เชาะมะพร้าวเอาน้ำเนาะเพราะว่าแยกน้ำแยกเนื้อเนาะ <laughs> เพราะว่า เฮ็ดหลายแห่งพี่น้องขนมเข่งนี่ปีหนึ่งเฮ็ดสองเทื่อเด้อจ้ะพี่น้อง ปีหนึ่งนี่เฮ็ดขนมเข่งสองเทื่อนะจ๊ะ เพราะว่าเฮ็ดตอนสารทจีน แล้วก็เฮ็ดตอนตรุษจีนเนาะพี่น้อง กับปีหนึ่งเฮ็ดอยู่สองเทื่อหกเดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่ง ในหกเดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะ เฮ็ดช่วงอันตรุษจีนกับเฮ็ดช่วงสารทจีนเนาะพี่น้องแล้วก็กับข้าวกับน้ำนี่แบบเฮ็ดหลายแห้งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้ออันฮอดมื้ออัน ฮอดมื้ออันมื้อจริงเนาะพี่น้องมื้อไหว้ ฮอดมื้อไหว้ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใด สิน้อยหลายส่ำใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็คือ เริ่มเตรียมไว้ตั้งแต่มื้อนี้มื้อ วัน วันพฤหัสบ่วันวันวันหยังน้อยมื้อนี้ วันหยังวะพี่น้อง <laughs> ลืมมื้อลืมวันแล้ว เดี๋ยวจะจับปกติแต่ละปีนะเอาหาสิบลูก มื้อนี้นะเอาแต่สี่สิบปีนี้เอาแต่สี่สิบ สี่สิบลูกแต่ละปีเอาหาสิบลูกปีนี้เอาสี่สิบลูก มาเด้อพี่น้อง สองคน ปีนี้กะ หน่อยอยู่ก็ปีที่แล้วอยู่แต่ว่ากับเขาวก็บ่ฮู้ว่าสิน้อยหรือสิหลายก็สิส่ำเก่าหั้นแหละ ตรุษจีนนี่งานใหญ่งานใหญ่สุดนี่คือตรุษจีนเลย อันนี้ฮู้คักๆเลยนะจ๊ะฉ่ำๆแซ่บๆเลยเนื้อมะพร้าว
ขูดแล้วก็ ขูดคือสีใส่อ่าขนม ขูดคือสีใส่อันนี้พี่น้อง คือบนสีใส่ยังก็เนาะวุ้นนะพี่น้องวุ้นใบเตยนะพี่น้อง
อืม วุ้นมะพร้าววุ้นใบเตย ขูดแบบนี้เนาะจ้ะแล้วก็เอาไปหนึ่งเนาะ นี่เด้อเฮาสิขูดกันตอนประมาณนี้เนาะเพราะว่าถ้าขูดเละหลายหรือว่ายาวหลายก็สิลำบากในการใส่ตอนตักใส่กระทง เละหลายเนื้อสิน้อยหลายก็บ่บ่ได้หยำจุดกุดๆเนาะพี่น้องก็เลยแบบ เอาตอนพอดีเลยพอดีแบบนี่ เฮาก็สิเฮ็ดไปจนแล้วพู้นแหล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
อืมจ้ะ สาวน้อยนาขูดมะนาวเป็นคนเชาะสาวน้อยนาเป็นคนขูด ไปได้พี่น้องมันไปตลาดไปเพียงเกาะตลาดนะ
ไปสั่งหมู
สั่งหมู
โอ้เจ็บปากนะ
สั่งหมูมาเฮ็ดพะโล้บอกมาไว้เฮ็ดกับข้าวหวายเนาะ
หยำปากเด้
ไปสั่งไว้
สั่งหมูมาไว้เฮ็ดพะโล้วันเสาร์
เออไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หยังแหน่เนาะ
สั่งไว้ไหมคะเขาจะเอามาให้
อืม
เปิดไมค์แล้วบอกอ๋อเปิดเห็นแล้ว ที่ว่าว่าใส่ไมค์
ไปกันเลยจ้ะตลาดคือเก่า
จิ้มมะพร้าวไว้ก่อนพี่น้องถ้าละขูดแล้ว
จิ้มมะพร้าวเนาะมะพร้าวขูดไปทันแล้วมีแต่กลับมาก็ขูดต่ออีก ขูดมะพร้าวต่ออีก เพราะว่าตอนนี้ยังบ่แล้ว
ฝนคือสิตกนี่แหละก็เลยไปก่อน
ถ้าสิแล้วมะพร้าวกะฝนสิห้ำหัวแล้วกะมันสิค่ำก่อน
อย่าฝนลงมา
ก็เลยสต็อปมะพร้าวไว้ก่อน
อืมหยาไปแต่กินเออโมเมนเป็นไดงัวกินแต่เนาะ
โอ้ โอ้ มันยังตอมหน้าเนาะ ตามเพื่อนหน่อยหน้าไป
บ่มีเงินมาซื้อของเด้อมึงบ่ได้ขอเงินมีแต่มาสั่งหมูซื่อๆมีเงินพอดค่ะ
มีแต่มาสั่งหมูซื่อๆ
พูดเห็นซาลีนอยู่ทางหน้าพุ่นเด้อพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
พูด
ไปไปนั่งไป
ห่านไกล
นั่งไปหาสลินกับสดา
ไปเลย
เหรอ
แล้วก็คากิ
<laughs>
เอามาเจอกันอีก
คือมาคนเดียว
เอาจะคากิขาดิ
ฮะ
เอานักโฮมแห้งเลยมันจ่อยแห้งจนหลังขับ เออ จ่อยโพดเลยนะเนี่ยหักโหมมากนะเบาๆลงหน่อย
เออกินยังแหละ
ยังหลาย
บ่ได้คิดนำคนอยู่บ้าน
กินเหล้าเมา
คนอยู่บ้าน
กินเบียร์หน่อยโพดว่าเลยจอยน้ำหนักเลยลง
เออ อันนี้เขาไม่มีเงินมาซื้อนะเขามายืนเบิ่งซื่อ
มายืนเบิ่งบ่มีเงินซื้อ
ไป
พอกันสามคนพี่น้องนี่
พอกันอยู่ตลาดนะพี่น้อง
มาบังเอิญมาเจอมาพอเบิร์นบ๊ายบายแยกทางกันเฮาวันนี้
เอาอยากไปด้วยไปด้วย
มามามา
ให้เธอจะก่อนให้ใครด้วย
สามคน
อ้าขาหมูเราไปจะแสบแห้ง ฮะ ฟังไหม
บังเอิญสลินบ่พอสลินพอแต่สดาเอ้ยพอแต่สลินบ่พอสดา สดาไปเฮ็ดเวียกสดาไปเฮ็ดงานยังบ่เลิกงานยังบ่เลิกเวียก ก็เลยพอกันสามคนเฮา เขามาสั่งกะครบทีมครบสี่คนได้บ่ได้พอกันโดนแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นฮอด เขาเซเว่นสดาแยกทางกับสดาแหละ
ยำปากตัวเองเจ๊แห้ง
แยกทางกับสดาแหละเข้ามาเขาเซเว่นเนาะพี่น้องสดากับเมื่อละ
เอากินยายังว่าแต่สิเช้าหอนไหนกินยา
เนาะบ่ถือเงินมาเนาะเขามาตากแอร์ซื้อจังไดกับเมื่อ
มา เพราะมันเย็น
ตาก ตากแอร์พ่อพ่อว่าเย็นหน่อยนึงล่ะก็สิพากันเมื่อแหละ ไว้ถือเงินมามาสั่งหมูซื่อๆเนาะพี่น้องสั่งไปจักโลหมู
ขาขาหลัง
ขาหลัง
สองขา
อืม
คากิสิบหาขาคากิสิบหาสิบหาชิ้นสิบหาตอนให้เจ้าซับหายมือแรงๆมา
อืม ไข่ซื้อเมื่อแหละสามแผงเนาะ
ไข่เก้าสิบฟอง
อืม มาพอกันคือเก่า
มาขออีกแล้วพี่น้อง
มาพออีกแล้ว บ๊ายบาย เด้อพี่น้องคนในตลาดหลายหลายเลยพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้องในตลาดในตลาดจะน่ายเฮาเนาะ คนหลายแห่งเลยพี่น้องคนหลายทุกมื้อเลยเนาะ ทุกอย่างเลยมีเสื้อผ้ามีอาหารมีทุกอย่างเลยเนาะจ้ะ นี่ก็สิเป็นโซนเสื้อผ้าโซนของใส่
นี่เรากำลังแทน เมื่อ
เมื่อได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เมื่อเมื่อเมื่อมาสำนีแล้วพี่น้องเอ้ย
มาสั่งหมูมาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยซะหน่อยนาก็เฮ็ดกับข้าวให้เจ้านายต่อบัดนี้ เฮ็ดหยังให้เจ้านายกินนะ
ผัด ข้าวผัดน้ำพริกมะขาม
ผัด ผัดข้าวผัด ผัดข้าวผัดน้ำพริกมะขามไข่ต้มมะนาวก็สิไปขูดมะพร้าวต่อเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อจ้านี่เด้อจ้า ได้หมอหนึ่ง สี่สิบลูกเด้อจีนเนาะมะนาวเอาคลิปลงอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งในคลิปมะนาวก็ได้เนาะว่าอันมะนาวได้อังเปาเท่าใดเด้อพี่น้อง อ่าคลิปตรุษจีนปีที่แล้วมะนาวได้อังเปาเท่าใดพี่น้องไปเบิ่งในอันคลิปของมะนาวย้อนหลังก็ได้เนาะ ปีที่แล้วมะนาวอยู่คนเดียวเด้อพี่น้องตอนตรุษจีนซะหน่อยนากลับบ้านพอดีกลับตอนตรุษจีนพอดีเนาะ เดี๋ยวก็สิฮอดตรุษจีนอีกมาลุ้นกันว่า ตรุษจีนนี่มะนาวสิอยู่หรือมันน้อยนาสิเมื่อเนาะพี่น้องปีนี้ ตอนนี้ก็มาขูดกันต่อนะจ๊ะพี่น้องยังบ่แล้วอีกเด้อจ้ะ ขูดแบบนี้เด้อจ้ะ ประมาณนี้ ขูดไปเรื่อยๆอืมทางนั้นก็ซ้อน้ำมะพร้าวผงกระเด็นเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ ขูดไปเรื่อยๆจนแล้วเราก็สิไปนึ่งเนาะ มา ตอนเฮานึ่งอัน ขนมเข่งนะพี่น้องไหว้เสร็จแล้วโอ้ขนมเข่งเนื้อหลายๆนะพี่น้องขนมเข่งนะ ใครอยากมาเอาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาขนมเข่งมากินเด้อจ้ะ
ถ้าหนูมะพร้าวก่อนหนูเขียนเข้าไป
เออ
โดน
เพราะว่าขนมเข่งนี่อู้กินได้เฮิงเก็บไว้ได้บักเฮิงพี่น้องเก็บไว้ได้เป็นปีใส่ช่องแข็งไว้เอาออกมาอุ่นกินเนาะ อืม ตัวเก่าก็ยังกินบ่เบิดอยู่ในช่องแข็งตอนนี้นะ
เพราะว่าตอนเราเฮ็ดแล้วๆเนาะ ส่วนหลายก็เอาไปแจกแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วก็ไปแจกแจกแจก
ไหวแล้ว
เออไว้แล้วแล้ว ไว้แล้วแล้วก็ไปหาแจกพี่น้องเออแจกคนในแถวหน้าปากซอย แถวหน้าปากซอยนี่แหละเนาะจ้ะ แจกจนครบจนทั่วแหละกับหมากไหม้หมากตอกก็กินบ่ทันเนาะพี่น้องเป็นขนมขนมหวายอู้ยไปหาแจกพี่น้องเอ้ย อ่า เพราะว่ามันหลายแห้งหั้นนะจ้ะ แต่ก็เก็บไว้กินเฮาเองเนาะจ้ะ เอาขูดไปเรื่อยๆ ตอนประมาณนี้ เอาไปหนึ่ง กะได้หลายเติบแล้วเด้จ้ะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ
มือขากระเทียมอยู่เด้อ
หืม
ตั้งแข็ง
อืม
แม่จับแข็งก่อนเด้อกับมือขามันต้องมาจับมาจับกูเด้อ
อืมจะเลียนเลยแล้วกัน เลียนเลยอย่าอย่าเหลือ ปลาตอนเนาะพี่น้อง แล้วสิมีที่แบบว่า นี่เนาะจ้ะจะได้เพิ่นซื้อมากินน้ำมันเนาะเพิ่นสิกินน้ำมะพร้าวตอนเช้ามื้อละลูกมื้อละลูกเพิ่นกินน้ำมันเนาะแต่ว่านี่ก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยให้เอามาพารวมกันเลยเนาะจ้ะน้ำมะพร้าวกับเนื้อเพิ่นรวมกันเลยบัดนี้
แยกน้ำมันไหวเพิ่น
เออแยกน้ำมันไว้ให้เพิ่น เพิ่นก็เอาเนื้อมันมาใส่เนาะเพราะว่ามะพร้าวสดเพิ่นสิเอาไว้กินน้ำมะพร้าวสดเนาะอันนี้สิเป็นมะพร้าวต้มแล้วเนาะก็สิเอาไปเฮ็ดขนม
เอาอีกหน่อยนึง
เพราะว่าน้ำนี่ใส่บ่เบิดอยู่แล้วพี่น้องใส่แต่ผสมแป้งซื่อๆเนาะ ใส่ผสมแป้งซื่อๆใส่บ่เบิดอยู่แล้วน้ำนี่เหลือแน่นอนเหลือหลายเลยเบิดไปประมาณบ่ฮอดครึ่งเนาะจะใส่น้ำนี่ น้ำมะพร้าวแต่ละปีนี่เหลือเป็นครึ่งเหลือกายครึ่ง
ถ้าคบกับเราไม่ต้องห่วง มะพร้าวเราก็จะผ่าให้กิน
อืม
ตีนแล้วก็จะขุดขังนะเธอ
โอเคเนาะ
นี่แหละหมอผ่าหน่อย
เจ็บมือมาเนาะมือแดงหมดเลย อีกกันแล้วเยอะกันแล้ว
ไม่ได้กลัว
ไปเสียกัน
เอาน้ำไปเก็บสิคะน้ำมะพร้าวเลยค่ะ
กรอกใส่ขวด
น้ำมะพร้าวอันนี้น้ำมะพร้าวสดไม่ใช่น้ำมะพร้าวเผา
อืมกรอกใส่ขวดไว้ให้เจ้านายกินยามมื้อเช้าพี่น้อง
ปล่อยก็จะกินก่อนเอามือแม่
อืมพี่ลิง ซ้ำลิงพี่น้องเอ้ย
ข้างหลังหมุนซอกข้างหลัง
โอเคพี่น้องขอลาพี่น้องกันนะจ๊ะเดี๋ยวสิไปทำธุระต่อเนาะบัดนี้เฮ็ดให้มันแล้ว ก็ขอจบคลิปสำนี้กันนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องพี่น้องฝากกดแชร์ให้เด้อเพราะว่าตอนนี้นะมันน่าถึงปิดกันอยู่นะจ๊ะพี่น้องกะเป็นกำลังใจให้มันน่ากับซ้ำในนาเนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องกราบสวัสดีและสบายดีนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยค่ะบ๊ายบาย